แกนกระเดื่องวาล์วโดยใช้ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ตรวจสอบสภาพทั่วไป เพลาลูกเบี้ยวต้องไม่มีรอยไหม้และการสึกหรอที่ผิดปกติ ตรวจสอบขนาดลูกเบี้ยวโดยใช้ไมโครมิเตอร์ ตรวจสอบขนาดลูกเบี้ยวโดยใช้ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ตรวจสอบสภาพทั่วไป วาล์วไอดี ไอเสีย ต้องไม่มีรอยไหม้ การสึกหรอที่ผิดปกติ และวาล์วต้องไม่คด การสึกหรอที่บ่าวาล์วปกติ ตรวจสอบขนาดวาล์วไอดี ไอเสีย โดยใช้ไมโครมิเตอร์ ตรวจสอบขนาดวาล์วไอดี ไอเสีย โดยใช้ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ตรวจสอบสภาพทั่วไป ลูกสูบต้องไม่มีรอยไหม้และการสึกหรอที่ผิดปกติ ตรวจสอบขนาดลูกสูบโดยใช้ไมโครมิเตอร์ ตรวจสอบขนาดลูกสูบโดยใช้ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ตรวจสอบสภาพทั่วไป สลักลูกสูบต้องไม่มีรอยไหม้และการสึกหรอที่ผิดปกติ ตรวจสอบขนาดสลักลูกสูบโดยใช้ไมโครมิเตอร์ ตรวจสอบขนาดสลักลูกสูบโดยใช้ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ตรวจสอบสภาพทั่วไปกระบอกสูบ ตรวจสอบระยะห่างปากแหวนตัวบนตัวล่างโดยใช้ฟีลเลอร์เกจ ตรวจสอบสภาพทั่วไป แผ่นผ้าคลัตช์ต้องไม่มีรอยไหม้และการสึกหรอที่ผิดปกติ ตรวจสอบขนาดแผ่นผ้าคลัตช์โดยใช้ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ตรวจสอบสภาพทั่วไป แผ่นเหล็กคลัตช์ต้องไม่มีรอยไหม้และการสึกหรอที่ผิดปกติ ตรวจสอบการโก่งตัวของแผ่นเหล็กคลัตช์โดยใช้ฟีลเลอร์เกจ ตรวจสอบสภาพการทำงานของตัวปรับตั้งความตึงโซ่ราวลิ้นอัตโนมัติ เสียบเครื่องมือเข้าไปตรงกลาง และหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกา แกนจะหดสั้นลงและจะต้องหมุนได้คล่องไม่ติดขัด ปล่อยให้แกนยืดออกมา แล้วใช้มือกด จะต้องกดไม่เข้า ถ้าเข้าแสดงว่าเสีย การประกอบเครื่องยนต์ หลังจากที่เราได้ทำการศึกษาการถอดเครื่องยนต์และตรวจสอบชิ้นส่วนกันอย่างละเอียดแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบเครื่องยนต์ครับ เริ่มจาก ประกอบแหวนลูกสูบ ประกอบแหวนลูกสูบ จัดปากแหวนทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ชโลมน้ำมันเครื่องที่ร่องแหวนลูกสูบ ประกอบแหวนลานโดยให้ปากแหวนลานอยู่ตรงกับอักษร เค จี เอช ประกอบแหวนกวาดน้ำมันตัวบนตัวล่าง โดยให้ปากแหวนห่างจากปากแหวนลานไปทางซ้ายและขวาด้านละ สิบ มิลลิเมตร ประกอบแหวนอัดตัวที่สองโดยหงายด้านตัวอักษรขึ้น ทางปากแหวนออกแล้วประกอบเข้าไป ประกอบแหวนอัดตัวที่หนึ่งโดยหงายด้านตัวอักษรขึ้น ทางปากแหวนออกแล้วประกอบเข้าไป ข้อควรระวัง ไม่ควรทางปากแหวนมากจนเกินไป เพราะจะทำให้แหวนลูกสูบเสียหายได้ ประกอบแผ่นคลัตช์ชโลมน้ำมันเครื่องที่แผ่นผ้าคลัตช์และแผ่นเหล็กคลัตช์ประกอบแหวนรองผ้าคลัตช์ตัวบนเข้ากับเรือนคลัตช์ตัวกลาง โดยให้ด้านโค้งมนอยู่ด้านล่าง ประกอบจัดเดอร์สปริงเข้ากับเรือนคลัตช์ตัวกลาง โดยหงายด้านกว้างออกมา ประกอบแผ่นผ้าคลัตช์และแผ่นเหล็กสลับกันตามลำดับ โดยให้เริ่มจากผ้าคลัตช์ก่อน ประกอบแผ่นกดคลัตช์เข้ากับตัวเรือนคลัตช์ตัวกลาง ให้ลงล็อกพอดี โดยสังเกตที่มาร์ควงกลมทั้งสองต้องตรงกัน ประกอบชุดเรือนคลัตช์ตัวกลางเข้ากับเรือนคลัตช์ตัวนอก โดยให้คลัตช์แผ่นที่อยู่ข้างบนสุดอยู่ที่ร่องกลาง ประกอบปั๊มน้ำมันเครื่อง ประกอบสลักล็อกแกนปั๊มเข้ากับแกนปั๊มน้ำมันเครื่อง ประกอบเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องเข้ากับแกนปั๊มน้ำมันเครื่อง ประกอบโรเตอร์ตัวนอกและโรเตอร์ปั๊มตัวใน เติมน้ำมันเครื่องลงในปั๊มน้ำมัน ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ซีซี ประกอบฝาครอบเข้ากับเรือนปั๊มน้ำมันเครื่อง แล้วขันโบลต์ให้แน่น ประกอบแกนปั๊มน้ำมันเครื่องโดยให้ด้านเรียบของแกนปั๊มกับโรเตอร์ปั๊มตัวในอยู่ในแนวเดียวกันล็อกแกนปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยคลิปล็อกโดยหงายด้านเรียบของคลิปล็อกออกมา ประกอบชุดฝาสูบ ประกอบแผ่นรองสปริงวาล์วตัวล่าง ชโลมน้ำมันเครื่องที่ซีลก้านวาล์วแล้วประกอบเข้ากับปลอกวาล์วไอดีไอเสีย ชโลมน้ำมันเครื่องก้านวาล์วไอดีไอเสียแล้วค่อยๆประกอบเข้ากับฝาสูบเพื่อเป็นการป้องกันซีลก้านวาล์วเสียหายให้ค่อยๆหมุนวาล์วเข้าไป ประกอบสปริงวาล์วโดยให้หันด้านถี่ลงข้างล่าง ประกอบเล็บวาล์วเข้ากับแผ่นรองสปริงวาล์วตัวบนชโลมน้ำมันเครื่องที่แผ่นรองสปริงวาล์ว ประกอบเล็บวาล์วโดยใช้ตัวกดสปริงวาล์ว ไม่ควรกดสปริงวาล์วลึกมากจนเกินไปเพราะจะทำให้สปริงล้า ใช้ค้อนพลาสติกสองอันเคาะเบาๆที่ก้านวาล์วเพื่อทดสอบการเข้าที่ของเล็บวาล์ว ประกอบชุดขายึดเพลาลูกเบี้ยว หล่อลื่นลูกเบี้ยวและลูกปืนเพลาลูกเบี้ยว ประกอบเพลาลูกเบี้ยวเข้ากับขายึดเพลาลูกเบี้ยว ประกอบคลิปล็อกเพลาลูกเบี้ยวโดยหันด้านเรียบของคลิปล็อกออกมา ประกอบกระเดื่องวาล์วเข้ากับขายึดเพลาลูกเบี้ยว ทาน้ำมันเครื่องที่กระเดื่องและแกนกระเดื่องวาล์ว ประกอบแกนกระเดื่องวาล์วเข้ากับขายึดเพลาลูกเบี้ยว แล้วขันโบยึดให้แน่น ประกอบชุดลิ้นกันกลับ ประกอบลิ้นกันกลับเข้ากับฝาครอบฝาสูบ ประกอบปั๊มน้ำหล่อเย็น ประกอบสลักเพลาปั๊มน้ำเข้ากับเพลาปั๊มน้ำ ประกอบเฟืองปั๊มน้ำเข้ากับเพลาปั๊มน้ำ ทาน้ำมันเครื่องที่เพลาปั๊มน้ำ ประกอบเพลาปั๊มน้ำเข้ากับฝาครอบเครื่องด้านขวา ตรวจสอบความเรียบร้อยของซีลปั๊มน้ำอีกที ถ้าเรียบร้อยดี ให้ประกอบแหวนรองและใบพัดปั๊มน้ำเข้ากับเพลาปั๊มน้ำ ยึดเพลาปั๊มน้ำและขันใบพัดปั๊มน้ำด้วยอัตราการขันแน่น สิบ นิวตันเมตร หรือ หนึ่งร้อย กิโลกรัมเซนติเมตร ประกอบฝาครอบเรือนปั๊มน้ำ ประกอบลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยง ชโลมน้ำมันเครื่องที่ลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยง ประกอบเข้ากับเรือนเครื่องยนต์โดยหันด้านหมายเลขของตลับลูกปืนขึ้นมา เครื่องมือประกอบลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยง วางตัวประกอบลูกปืนเข้ากับลูกปืน แล้ววางแผ่นรองประกอบลูกปืนลงไปโดยเอาด้านหน้าเรียบลงแล้วใช้เครื่องอัดไฮดรอลิกค่อยๆอัดลงไปจนแผ่นรองประกอบลูกปืนลงไปชิดกับขอบของเรือนเครื่องยนต์พอดี ประกอบเพลาข้อเหวี่ยง ประกอบเพลาข้อเหวี่ยงเข้ากับเฟือง balancer โดยจัดให้ mark ตรงกันดังภาพ ประกอบเพลาข้อเหวี่ยงและเฟือง balancer เข้ากับเรือนเครื่องยนต์ด้านขวา ชโลมน้ำมันเครื่องที่เพลาข้อเหวี่ยงและเพลา balancer ประกบเรือนเครื่องยนต์ด้านซ้ายเข้ากับเรือนเครื่องยนต์ด้านขวา เครื่องมือดูดเพลาข้อเหวี่ยง ดูดเพลาข้อเหวี่ยงเข้ากับเรือนเครื่องยนต์ด้านซ้ายโดยใช้เครื่องมือดูดเพลาข้อเหวี่ยงโดยจับเพลาประกอบเครื่องยนต์ไว้กับที่แล้วใช้ประแจปากตายหมุนน็อตดูดเพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปจนสุดดังภาพ ถอดเรือนเครื่องยนต์ด้านขวาออก ประกอบชุดเกียร์ ทาน้ำมันเครื่องที่ลูกปืนเพลาเกียร์ ประกอบเพลาขับและเพลาตามเข้ากับเรือนเครื่องยนต์ด้านซ้ายพร้อมกัน ระวังอย่าลืมแหวนรองปลายเพลาทั้งสามตัว สอดก้ามปูเปลี่ยนเกียร์เข้าไปในร่องกระปุกเกียร์ทีละตัวโดยหงายตัวอักษรจากล่างขึ้นบน เอช แอล เอช ซี อาร์ ทาน้ำมันเครื่องที่กระปุกเกียร์ และแกนก้ามปูเปลี่ยนเกียร์และสอดแกนก้ามปูเปลี่ยนเกียร์เข้าไปในเรือนเครื่องยนต์ด้านซ้ายจนสุด ประกอบเรือนเครื่องยนต์ ประกอบปลอกสลักตัวเล็กสองตัว ทาน้ำยากันรั่วทรีบอนเบอร์หนึ่งสองหนึ่งห้าที่ผิวสัมผัสทั้งหมดของเรือนเครื่องยนต์แบบบางๆยกเว้นบริเวณท่อทางน้ำมัน ประกอบเรือนเครื่องยนต์ด้านขวาเข้ากับเรือนเครื่องยนต์ด้านซ้าย ประกอบโบเบอร์สิบเข้ากับเรือนเครื่องยนต์ด้านขวาโดยให้โบที่มีแหวนทองแดงอยู่ที่ตำแหน่งมาร์คสามเหลี่ยมที่เรือนเครื่องยนต์ ขันโบยึดเรือนเครื่องยนต์เบอร์สิบ ด้วยอัตราการขันแน่น สิบสอง นิวตันเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเซนติเมตร ประกอบชิ้นส่วนเรือนเครื่องยนต์ด้านขวา ประกอบสลักและแผ่นล็อกตำแหน่งเกียร์ อัตราการขันแน่น สิบสอง นิวตันเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเซนติเมตร ประกอบแขนเปลี่ยนเกียร์ ประกอบขาบังคับเกียร์ ด้วยอัตราการขันแน่น สิบสอง นิวตันเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเซนติเมตร ประกอบตะแกรงกรองน้ำมันเครื่อง ประกอบแหวนรองเฟืองขับขั้นต้นตัวล่าง ทาน้ำมันเครื่องและประกอบลิ่มเฟืองขับขั้นต้น ทาน้ำมันเครื่องและประกอบเฟืองขับขั้นต้น ประกอบแหวนรองและน็อตยึดเฟืองขับขั้นต้น ทาน้ำมันเครื่องแล้วประกอบแหวนรองและปลอกรองเรือนคลัตช์ตัวนอกเข้ากับเพลาขับ ประกอบชุดคลัตช์เข้ากับเพลาขับ ประกอบแหวนรองเข้ากับเพลาขับโดยหงายด้านเรียวขึ้นมา ใช้ตัวจับล้อแม่เหล็กจับเรือนคลัตช์ แล้วขันโบยึดแผ่นยกคลัตช์ในลักษณะกากบาทพร้อมๆกันด้วยอัตราการขันแน่น สิบสอง นิวตันเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเซนติเมตร ใช้ตัวล็อกเฟือง ล็อกเฟืองขับกับเฟืองขับขั้นต้น ประกอบน็อตล็อกเรือนคลัตช์ตัวกลางด้วยอัตราการขันแน่น เจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเซนติเมตร ประกอบน็อตล็อกเฟืองขับขั้นต้น ด้วยอัตราการขันแน่น หกสิบสี่ นิวตันเมตร หรือ หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเซนติเมตร ประกอบปลอกสลักสองตัว และปั๊มน้ำมันหล่อลื่นด้วยอัตราการขันแน่น สิบสอง นิวตันเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเซนติเมตร ประกอบชุดสตาร์ทและแผ่นบังคับแกนสตาร์ท ด้วยอัตราการขันแน่น สิบสอง นิวตันเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเซนติเมตร ประกอบลูกปืนยกคลัตช์ ประกอบปลอกสลักตัวยาวสองตัว ประกอบประเก็น ตรวจสอบความเรียบร้อยของการประกอบชิ้นส่วนอีกครั้ง ก่อนประกอบฝาครอบเครื่องยนต์ด้านขวา ประกอบฝาครอบเครื่องยนต์ด้านขวา